จอยเกมอายุ 5 ปี ตอนนี้เล่นเกมอะไรได้บ้าง สวัสดีค่ะหนึ่งจาก Neolution Esport ค่ะ ถ้าพูดถึงการเล่นเกมในปัจจุบันนะคะ ทุกคนคงลืมการเล่นเกมผ่านจอยกันแล้วใช่ปะแต่ในอีกด้านหนึ่งของความรู้สึกการเล่นเกมผ่านจอยนะคะ ให้ความแตกต่างกับการเล่นเกมผ่านโทรศัพท์มือถือและเมาส์เป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึง จอยไมดัสนะคะ ต้องบอกก่อนว่าจอยรุ่นนี้ถูกผลิตมาเมื่อปี 2015 และก็ถูกการพัฒนามาเป็นจอยไมดัส Gen 2 ในปี 2018 เราจะมาดูกันว่าประสิทธิภาพของตัวจอยไมดัสรุ่นนี้ที่ถูกผลิตมานานแล้ว แต่ว่าสามารถเล่นเกมณปัจจุบันนี้ได้หรือไม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องเจ้าตัวไมดัส Gen 2 เนี่ยมีอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ ที่เห็นก็เป็นคู่มือการใช้งานแบบนี้ และตัว CD น่ารักตะมุตะมิแบบนี้เลยค่ะ เป็น CD Driver เพื่อลงการตั้งค่าของตัว Midas Gen 2 นะคะ แล้วก็ตัวพระเอกของเรา จอยเกม Midas Gen 2 นี่รูปทรงนะคะดีไซน์คือรับกับมือมากเลยน้ำหนักเบามาก และก็มาพร้อมด้วยปุ่มกดถึง 12 ปุ่มเลยนะคะ พร้อมด้วยปุ่มอนาล็อกอีก 2 ปุ่ม ช่วยให้ได้อรรถรสในการเล่นเกมเป็นอย่างมากเลย และดูที่สายนะคะของตัวนี้ รุ่นนี้สายเป็น USB Type A สายรุ่นนี้นะคะ ยาวถึง 2 เมตรเลยทีเดียว และความพิเศษของเจ้าตัว Midas Gen 2 นี้นะคะ ก็คือมีระบบสั่น vibrator นะคะ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมเป็นอย่างมากเลย ถึงน้อง Midas Gen 2 เนี่ยนะคะ จะผลิตมานานแล้ว แต่ว่าก็ยังใช้เล่นเกมในปัจจุบันได้ เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมรุ่นใหม่ล่าสุดคือเกมฟีฟ่ากันเลยนะคะ
เกมเริ่มแล้วครับเชลซีเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น
จอร์จินโญ่
ดูนะครับฟุตบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ ยิงลูกนี้นะครับโอ้โห และนี่เป็นโอกาสทองของเชลซีครับเอาละครับเขาลองลุ้นแล้วครับลูกนี้เป็นประตูของเชลซีครับ ยังพาบอลผ่านไปได้ครับ และได้ลุ้นประตูครับและลูกนี้เป็นประตูครับ
เป็นไงกันบ้างคะกับฟังก์ชันตัวเจ้า Midas Gen 2 เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 490 บาทเองค่ะ พร้อมรับประกันถึง 1 ปีเต็มเลย ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้นะคะ ไม่แพ้รุ่นอื่นใดใน Neolution เลยค่ะ และช่องทางการสั่งซื้อด้านข้างนี้เลยค่ะ